การเปิดประตูสู่ความมั่งคั่ง ท่านเป็นคนหนึ่งใช่ไหม ที่อยากสำเร็จที่อยากมั่งคั่งร่ำรวย วันนี้อาจารย์นันจะมาบอกเคล็ดลับท่าน วิธีการเปิดประตูสู่ความมั่งคั่ง คือเราจะต้องเปิดรับ ต้องบอกก่อนนะคะ ต้องการอะไรต้องบอกจักรวาล แล้วจักรวาลก็จะเป็นผู้ให้ แต่เราต้องอนุญาตให้ท่านให้ โดยการที่เปิดประตูสู่ความมั่งคั่งนั้น แต่ถ้าเราไม่อนุญาตให้จักรวาลให้เรา เท่ากับเราปิดสวิตช์เราเอง บางคน เอ๊ะ ทำไมเป็นเช่นนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราต้องการ เราสั่งมา แต่สิ่งไหนที่ไม่มา สิ่งนั้นที่เราไม่ต้องการ บางครั้งเราอยากได้ แต่เราปิดสวิตช์ตนเอง แล้วก็โทษว่าจักรวาลไม่ให้เรา ทำไมถึงไม่ให้เรา ดังมีตัวอย่าง กาลครั้งหนึ่ง ชายคนหนึ่ง ตกน้ำ พอตกน้ำก็ขอให้จักรวาลช่วย จักรวาลก็ส่งเฮลิคอปเตอร์มา ก็ไม่ไป รอจักรวาล จักรวาลก็ส่งเรือมา ก็ไม่ไป รอจักรวาล ในที่สุด รอจักรวาลให้ช่วย เขาก็จมน้ำตายไป แล้วถึงได้รู้ว่าสิ่งต่างๆ เราก็ไปต่อว่าต่อขาน จักรวาลก็บอกว่า เราช่วยคุณแล้ว แต่คุณไม่รับ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จักรวาลรักทุกคน ให้ของขวัญทุกคน แต่ทุกคนนั้นไม่ได้เปิดประตูรับสิ่งนั้น ไม่ได้เปิดประตูรับความมั่งคั่ง โดยที่ลังเลสงสัยบอกไปแล้ว บอกว่าต้องการสิ่งนั้นสิ่งนี้แล้ว แต่ยังสงสัยว่าจักรวาลจะให้มาทางไหน เพราะฉะนั้นให้ตัดความลังเลสงสัย ความลังเลสงสัยเหมือนกับเราตัดคลื่น Wi-Fi คลื่น Wi-Fi ของเราที่จูนกับจักรวาล ทำให้เราไม่ได้รับสิ่งนั้น เพราะว่าเราเป็นคนปิดสวิตช์ตัวเราเอง เราต้องทำตัวเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาล จักรวาลคือเรา เราคือจักรวาล มารู้จักจิต จิตของเรามีจิตรู้สำนึก จิตใต้สำนึกแล้วก็สนามจิต จิตรู้สำนึกนั้นก็จะทำอะไรต่างๆด้วยทันทีทันใดตัดสินใจอย่างรวดเร็ว จิตใต้สำนึกก็จะเป็นแรงดึงดูด เขาจะดึงดูดได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขาจะรับทุกสิ่งทุกอย่าง เขาคือเด็กน้อยห้าขวบ เขามีอายุแค่นั้น เขาก็อยู่ในตัวเรานี่แหละ แต่ว่าอายุเขาไม่โตไปกว่านั้น เรานึกถึงเด็กน้อยห้าขวบ ไม่รู้จักแยกแยะว่าอะไรถูกอะไรผิด แต่รู้อย่างเดียวว่ามีความรู้สึก ถ้าเรารู้สึกชอบ รู้สึกอยากได้ หรือมีความรู้สึกอะไร จิตใต้สำนึกก็จะจัดสรรมาให้เรา ดังนั้นทุกสิ่งที่เราได้ ลองนึกดู คุณลองนึกดูว่า ที่คุณได้ทุกสิ่งมานั้น คุณเคยสั่ง สั่งออกไปว่าอยากได้ แล้วสิ่งนั้นๆก็กลับเข้ามาในชีวิตคุณ คุณก็ได้มา แต่ การได้มานั้นต้องลงมือทำ ไม่มี สิ่งไหนที่ไม่ลงมือทำ อย่างเช่น คุณขอจักรวาล อยากถูกลอตเตอรี่ แต่ถ้าคุณไม่ซื้อ คุณก็ไม่ได้ คุณก็ไม่ถูก เพราะฉะนั้นคุณจะต้อง action ลงมือทำ เพราะฉะนั้นความคิดจะส่งต่อให้ความรู้สึก ความรู้สึกก็ส่งต่อให้เกิดการกระทำ แล้วการกระทำก็ให้เปิดให้เกิดผลลัพธ์ ดังนั้นจึงให้เราเปิดประตูสู่ความมั่งคั่ง ไม่ว่าจักรวาลจะช่วยท่านในรูปไหนก็ตาม หรือบางครั้งก่อนที่จะได้มา คุณก็จะเกิดปัญหาและอุปสรรคขึ้น อันนี้คือบททดสอบขอให้เปลี่ยนความหมายใหม่ แล้วก็ไม่บ่น ไม่บ่นอะไรกับตัวเอง เช่น ขายดีมากเลย แล้วก็บ่นว่า โอ๊ย เหนื่อยจังเลย ฉันน่ะขายดีมาก พอ สองสาม วันขายของไม่ได้เลย เนื่องจากว่าคุณบ่นจักรวาลก็จัดให้ว่าคุณไม่อยากเหนื่อย ก็เลยไม่มีคนมาซื้อของอย่างนี้เป็นต้น ดังนั้นคำพูด และความรู้สึก สำคัญที่สุด ก่อนที่จะพูดใดๆออกไป พูดสิ่งที่ดี พูดสิ่งที่อยากได้ คิดในสิ่งที่ดีๆ มีความรู้สึกที่ดีๆ แล้วคุณจะได้รับสิ่งนั้น นี่คือเคล็ดลับในการที่ท่านจะได้สิ่งต่างๆจากจักรวาล จักรวาลก็คือโลกภายในของเรา แล้วถ้าเราเคลียร์โลกภายในได้ก็จะจูนกับโลกภายนอก จูนกับจักรวาลภายนอก จูนกับ ยู ไอ หนึ่งเดียว เราเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาล จักรวาลคือหนึ่งเดียวกับเรานะคะ ขอให้ทุกท่านคิดก่อน แล้วก็ คิดในสิ่งที่ดีๆ ปรารถนาในสิ่งที่ดี แล้วท่านจะได้ตามนั้น แม้ไม่ได้พูดออกมาเป็นคำพูดเพียงแต่มีความรู้สึกนึกคิด จักรวาลภายในคือจิตใต้สำนึกเราก็จะจัดสรรสิ่งนั้นมาให้ท่าน ดังนั้นต้องคิดดีๆเสมอ คิดบวกได้บวก คิดลบได้ลบ นี่คือเคล็ดลับเปิดประตูสู่ความมั่งคั่ง สำหรับวันนี้อาจารย์นันท์ โค้ชมาสเตอร์ เอ็น แอล พี สวัสดีค่ะ